สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องเปลวไฟคู่คืออะไร หรือว่าคู่ Twinflame คืออะไรนะคะ เพราะในช่วงนี้มีคนที่ สงสัยเยอะมากๆค่ะ ว่า Twinflame คืออะไร ความหมายและวัตถุประสงค์ขั้นสูงสุดของ Twinflame เนี่ยคืออะไร เขาสร้าง Twinflame มาเพื่ออะไร คำถามเหล่านี้นะคะ จะพบบ่อยเกี่ยวกับคู่ Twinflame ค่ะ เปลวไฟคู่นะคะ คือความผูกพันที่พิเศษมากๆค่ะ คุณจะสามารถมีเปลวไฟคู่เดียวเท่านั้นค่ะ คู่ Twinflame นะคะ จะแตกต่างจากเนื้อคู่มากๆค่ะ เรามาลองสำรวจกันดูนะคะว่าเปลวไฟคู่หรือคู่ Twinflame นี่คืออะไร คุณอาจจะเคยได้ยินคนพูดถึงการเชื่อมต่อประเภทนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ธรรมดาอย่างที่คนส่วนใหญ่คิดค่ะ ช่วงนี้นะคะกำลังได้รับความนิยมมากๆค่ะ เปลวไฟคู่คืออะไรกันแน่ เปลวไฟคู่คืออีกครึ่งหนึ่งของจิตวิญญาณของคุณค่ะ เมื่อดวงวิญญาณขึ้นไปสูงเพียงพอแล้วนะคะ ดวงวิญญาณจะสามารถแยกตัวเองออกเป็นสองร่างที่แตกต่างกันได้ในช่วงชีวิตเดียวค่ะ ดังนั้นนะคะ คู่ Twinflame จึงเปรียบได้กับครึ่งหนึ่งของดวงวิญญาณของคุณค่ะ
คนส่วนใหญ่นะคะไม่เคยมีประสบการณ์กับความสัมพันธ์แบบคู่ Twinflame หรือแม้แต่มีเปลวไฟคู่ด้วยซ้ำค่ะ ดังนั้นนะคะ ความคิดที่ว่าทุกคนมีเปลวไฟคู่จึงเป็นเพียงตำนานทั่วไปค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เนื้อคู่นั้นหาได้ง่ายมากกว่าค่ะ คุณสามารถมีเนื้อคู่ได้หลายคนค่ะ แต่จะมีเปลวไฟคู่หรือคู่ Twinflame เพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะ และด้วยเหตุนี้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างเปลวไฟคู่จึงเข้มข้นมากๆค่ะ และพิเศษ แล้วก็อยู่ในระดับที่แตกต่างไปจากความสัมพันธ์ปกติ แม้แต่ความสัมพันธ์แบบเนื้อคู่โดยสิ้นเชิงค่ะ มันเป็นความจริงที่ว่ามันพิเศษมากจนทำให้ผู้คนเพ้อฝัน เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็โหยหามันค่ะ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะมีเปลวไฟคู่หรือคู่ Twinflame หากจิตวิญญาณของคุณไม่ได้ขึ้นสูงพอตลอดช่วงชีวิตนะคะ และก็มีคนส่วนน้อยมากๆค่ะ ที่จะได้พบเจอกับคู่ Twinflame เป็นคู่ที่หายากและก็ล้ำค่าอย่างยิ่งค่ะ แต่นั่นก็ไม่ควรทำให้คุณท้อใจนะคะ
หากว่าคุณกำลังฟังคลิปนี้
มีโอกาสและก็เป็นไปได้ว่าคุณจะถูกพามาที่นี่ มาเจอกับคลิปนี้ด้วยความคิดหรือเหตุการณ์ต่างๆมากมาย สิ่งเหล่านั้นอาจจะทำให้คุณอยากเรียนรู้เกี่ยวกับเปลวไฟคู่ นั้นเป็นสัญญาณที่ดี และหมายความว่าคุณอาจจะมีคู่ Twinflame แต่อย่าเพิ่งตื่นเต้นเกินไปนะคะ ความสัมพันธ์แบบเปลวไฟคู่ก็มีข้อเสียอยู่บ้างค่ะ แล้วก็อาจเป็นเรื่องที่ยากมากๆสำหรับบางคนที่เขาได้เจอคู่ Twinflame นะคะ และหลายคนนะคะอาจจะสงสัยว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบ
จริงๆใช่ไหม
เป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้อย่างไร จริงๆแล้วมันสามารถเป็นไปได้อย่างแน่นอนค่ะ แต่ก็ไม่เสมอไป เนื้อคู่ของคุณคือคู่ที่สมบูรณ์แบบของคุณ แต่เปลวไฟคู่ของคุณคือกระจกเงาที่สมบูรณ์แบบของคุณค่ะ ซึ่งก็หมายความว่าเปลวไฟคู่ของคุณจะสะท้อนตัวเองกลับมาหาคุณ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของคุณอย่างแท้จริงค่ะ เพราะว่าคุณและเขาเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ตอนนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณได้พัฒนาตัวเอง และพัฒนาความรู้ที่แข็งแกร่งในจุดมุ่งหมายและก็ความรักในตัวเอง การรวมกันนี้นะคะ จะทำให้คุณรู้สึกไร้ขีดจำกัด แล้วก็อยู่ยงคงกระพันอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเนื่องจากเปลวไฟคู่ของคุณเป็นส่วนหนึ่งของคุณ จึงมีความเข้าใจ ความรักและความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งเกิดขึ้นค่ะ และก็รู้สึกอิ่มเอมใจด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ หากว่าคุณพบเปลวไฟคู่ของคุณในเวลาที่ผิด เช่น ก่อนที่คุณจะเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง นั่นก็คือเมื่อปัญหาเกิดขึ้นในทางที่เข้มข้นกว่าสัมพันธ์ส่วนใหญ่นะคะ ปัญหาของคุณจะถูกเปิดเผย เปลวไฟคู่ของคุณจะสะท้อนข้อบกพร่อง และความไม่มั่นคงของคุณ แล้วก็นำมันออกมาสู่ที่แจ้งค่ะ จะไม่มีเกมชิงหัวกับคู่ทวินเฟลมของคุณ และไม่มีที่ไหนให้ซ่อน คุณกำลังถูกเปิดเผย เปิดกว้างแล้วก็มีความเสี่ยงมากๆค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องที่รุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วก็สำหรับหลายๆคน เปลวไฟคู่ของคุณนะคะ จึงมองผ่านตัวคุณ แล้วก็เข้าไปสู่ในตัวคุณ ในแบบที่ไม่มีใครสามารถทำได้ค่ะ หากว่าคุณไม่รักตัวเองนะคะ มันจะเป็นสาเหตุที่ว่าคุณจะวิ่งหนีกันหลายๆรอบค่ะ จะวิ่งหนีกันไปเรื่อยๆ แต่ถ้าหากคุณได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองแล้วนะคะ มันก็เหมือนกับการถูกปลดปล่อย และการรวมตัวเหมือนแม่เหล็กค่ะ หากว่าคุณพัฒนาตนเองก่อนที่จะพบคู่ทวินเฟลมของคุณนะคะ คุณจะประหลาดใจว่าความสัมพันธ์ที่ดีและความรักที่สามารถทำให้คุณทั้งคู่รู้สึกได้อย่างไร และนั่นคือสาเหตุว่าทำไมการฝึกฝนต่อไปนี้โดยเร็วจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก สิ่งที่คุณควรจะทำนะคะ คือการทำสมาธิ
มีความกตัญญู
ทำงานกับตัวเองและเป้าหมายของคุณค่ะ เรียนรู้ที่จะรักตัวเอง ให้อภัยความสัมพันธ์ในอดีตและความเจ็บปวดต่างๆ เริ่มแสดงออกด้วยความรักในทุกสิ่งที่คุณทำค่ะ และจุดประสงค์ของเปลวไฟคู่คืออะไรนะคะ จุดประสงค์ไม่ได้เป็นเพียงการนั่งเฉยๆนะคะ และผ่อนคลายเท่านั้น แต่ความสัมพันธ์แบบเปลวไฟคู่นะคะ เป็นแนวทางอันทรงพลังที่คุณตัดสินใจทำก่อนเกิดจิตวิญญาณของคุณตัดสินใจที่จะแยกออกเป็นสองส่วนในช่วงชีวิตนี้ค่ะ เพื่อช่วยเหลือตัวเองตามเป้าหมายหรือภารกิจอันยิ่งใหญ่ในชีวิต นี่ก็คือจุดประสงค์สูงสุดของคุณที่จะช่วยเหลือคุณความดีที่ยิ่งใหญ่กว่าค่ะ และช่วยเหลือมนุษยชาติ และสายพันธุ์อื่นๆโดยรวมค่ะ ภารกิจนี้นะคะ น่าจะยิ่งใหญ่และการเชื่อมต่อเปลวไฟคู่เป็นอาวุธลับของจิตวิญญาณของคุณ ที่จะช่วยเสริมกำลังและสนับสนุนคุณในการทำเช่นนี้ค่ะ ความสามัคคีและก็ความรักที่คุณรู้สึกได้จากความสัมพันธ์แบบเปลวไฟคู่ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสามารถทำทุกอย่างได้ค่ะ และคุณมักจะสนับสนุนซึ่งกันและกันอย่างมาก เป้าหมายและก็วัตถุประสงค์นะคะ ภารกิจของคุณมักจะคล้ายกัน มีส่วนที่คล้ายกันมากๆหากไม่เหมือนกัน อาจจะไม่ต้องเหมือนกันแบบเป๊ะๆ แต่ว่ามีความคล้ายกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณยังได้รับประสบการณ์ที่น่ารัก ความรัก และความสุขของการมีความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบ กับคนที่คุณรู้สึกว่าคุณรักและก็รู้จักมาชั่วนิรันดร์ค่ะ มาดูกันค่ะว่าเปลวไฟคู่กับเนื้อคู่มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เนื้อคู่คือคู่ที่สมบูรณ์แบบของคุณ แต่อาจเป็นหนึ่งในหลายๆคนก็ได้ค่ะ จริงๆแล้วคุณสามารถมีเนื้อคู่ได้หลายคน และก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนรักก็ได้ค่ะ พวกเขาเหล่านั้นนะคะ สามารถเป็นเพื่อนหรือแม้แต่สมาชิกในครอบครัวก็ได้ค่ะ ความสัมพันธ์แบบเนื้อคู่เป็นสิ่งสำคัญ แต่ไม่เคยสำคัญไปกว่าเปลวไฟคู่ค่ะ การพบกับเปลวไฟคู่ของคุณอาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ในที่ไหนในชีวิต สำหรับหลายๆคนนะคะ ความสัมพันธ์เนื้อคู่นั้นง่ายกว่าจริงๆค่ะ มีความรุนแรงน้อยลง แล้วก็มีความไม่มั่นคงน้อยลงในความสัมพันธ์เนื้อคู่ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ หากคุณมีเป้าหมายหรือภารกิจในชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ความสัมพันธ์และการรวมกันเป็นเปลวไฟคู่ ก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ค่ะ มันเป็นโชคชะตาค่ะ และมันจำเป็นต้องเกิดขึ้น จักรวาลจะนำคุณมาพบกับเปลวไฟคู่ของคุณหรือคู่ทวินเฟลมของคุณอย่างแท้จริง หากคุณพร้อมสำหรับการกลับมาพบกันใหม่ค่ะ ทุกคนมีโอกาสจะได้พบคู่ทวินเฟลมของตัวเองไหม จริงๆแล้วนะคะ ก็ไม่ใช่ทุกคนค่ะ ที่จะได้พบกับคู่ทวินเฟลมของตัวเอง แม้ว่าคุณจะพร้อมที่จะตามหาฝาแฝด แต่ถ้าคุณไม่ฟังสัญญาณและทำตามหัวใจก็มีโอกาสที่จะไม่เจอพวกเขาค่ะ คู่ทวินเฟลมไม่จำเป็นต้องตามหานะคะ เมื่อถึงเวลาเขาจะมาเองค่ะอย่างที่บอกไปค่ะว่าถ้าเวลาที่คุณจะได้พบกับเขานะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะพลาดโอกาสที่จะได้พบกับคู่ทวินเฟลมของคุณนะคะ แต่จักรวาลก็จะให้โอกาสคุณได้พบกับเขาอยู่เสมอค่ะ ยังไงจักรวาลก็จะทำให้คุณกับเขาได้เจอกันจนได้ค่ะ จักรวาลจะแสดงสัญญาณและโอกาสคู่ทวินเฟลมของคุณให้คุณเห็นอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งจะนำพาคุณไปพบกับพวกเขาค่ะ เปลวไฟคู่สามารถมีความรักได้หรือไม่ ใช่อย่างแน่นอนค่ะ ความจริงแล้วเปลวไฟคู่กำลังมีความรักในมิติอื่นอยู่ แล้วการเชื่อมต่อเปลวไฟคู่คือจิตวิญญาณของคุณที่แยกออกเป็นสองส่วนอย่างแท้จริงค่ะ คุณก็อยู่ด้วยกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะคะ และเมื่อคุณได้มาพบเจอกับคู่ทวินเฟลมของคุณ คุณจะรู้สึกได้ถึงพลังอันทรงพลังค่ะ คุณจะรู้สึกเหมือนรู้จักบุคคลนั้นมาหลายปีแล้ว และรู้สึกเป็นธรรมชาติมากๆ เกือบจะเหมือนกับว่าคุณได้พบกับสิ่งที่คุณกำลังตามหาในที่สุดค่ะ ความรู้สึกนี้นะคะจะทำให้เกิดปัญหาที่พบบ่อยที่สุด เกี่ยวกับคู่ทวินเฟลมของคุณค่ะ คู่ทวินเฟลมของคุณหนีไป เปลวไฟคู่ของคุณหนีไป เป็นปัญหาที่พบบ่อยแล้วก็น่ารำคาญที่สุดค่ะ ในที่สุดเมื่อคุณได้พบกับคู่ทวินเฟลมของคุณแล้วนะคะ คุณจะได้สัมผัสกับความรู้สึกที่น่ากลัวและก็รุนแรงสำหรับคนส่วนใหญ่นะคะ มันเป็นเรื่องที่ล้นหลามมากๆค่ะ ลองนึกภาพการพบปะกับคนที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อนในชีวิตนี้นะคะ และรู้จักพวกเขาอย่างลึกซึ้ง รู้สึกถึงพวกเขา และคุณรู้สึกเหมือนว่าคุณรู้จักพวกเขามาหลายชั่วอายุคนแล้ว และเมื่อคุณอยู่ใกล้พวกเขานะคะ ซึ่งมักจะเกิดขึ้นเร็วมากๆค่ะ สิ่งต่างๆก็ดูเหมือนจะคลิกทันที ลงตัวทันทีที่ได้อยู่ใกล้ๆกันค่ะ เป็นความคืบหน้าที่รวดเร็วมากๆเป็นพิเศษนะคะ อาจจะดูน่ากลัวสำหรับบางคนนะคะ และอาจทำให้เปลวไฟคู่หนึ่งหรือทั้งสอง ทั้งสองคนหรือทั้งสองฝ่ายวิ่งหนีและรวมกลุ่มใหม่ได้ค่ะ บางครั้งระยะเวลาดำเนินการนี้นะคะ อาจจะใช้เวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ ใช้เวลาไม่นานนะคะ แต่ในขณะที่ช่วงอื่นๆ อาจจะต้องใช้เวลาหลายปี
ในบางคู่นะคะ หลังจากที่ได้คบคู่ทวินเฟลมของตัวเองแล้ว อาจจะมีการวิ่งหนี เพียงเพื่อไปแต่งงานกับคนอื่น หรืออาจจะไปคบกับคนอื่น เรื่องนี้นะคะน่าเศร้ามากๆค่ะ เพราะคุณมีเปลวไฟคู่เดียวในชีวิต และการเสียเวลาไปกับคนอื่น เมื่อคุณได้พบพวกเขานะคะ เป็นเพียงการปฏิเสธชะตากรรม และเป้าหมายที่แท้จริงของคุณค่ะ ถ้าหากว่าคุณรู้แล้วก็มั่นใจแล้วนะคะว่าเขาคือคู่ทวินเฟลมของคุณตัวจริง ก็ให้คุณโฟกัสตัวเองเป็นหลักเลยค่ะ อย่ามัวไปเสียเวลากับคู่ประเภทอื่น ไม่ได้สอนให้ยึดติดนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณอยากลองคบคนอื่นดู คุณก็สามารถทำได้ค่ะ เพราะเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นคู่ทวินเฟลมตัวจริงนะคะ คุณจะไม่สามารถทำได้ คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่สามารถรักใครได้อีกค่ะ